สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จังจะมาทำคลิปเคล็ดลับความเชื่อนะคะสำหรับคนที่ชอบทางเรื่องสายมูเตลูโดยเฉพาะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ เรื่องการเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีที่วัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ กับพระครูบาวชิริวค่ะ จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ คือการเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐี ใครที่ยังไม่เคยมา ถ้ามาครั้งแรก ท่านจะเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีให้เพียงคนละหนึ่งข้างเท่านั้นนะคะ ข้างไหนก็ได้นะคะ ที่เราถนัดให้ท่านเจิมให้ ท่านจะดูลายมือของแต่ละคนนะคะ จะมีลักษณะการเขียนและเปิดดวงเศรษฐีไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคน แต่คิตตี้จัง Channel ได้มาเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีที่นี่ มีความรู้สึกดี เงินไหลเข้าไม่ขาดสาย ทั้งนี้ทั้งนั้นประกอบกับการมีกำลังใจในการทำงาน เป็นความเชื่อ ความศรัทธา ที่ในตัวเรานั้นเชื่อเรื่องนี้ เจิมไปแล้วท่านก็บอกให้เรามีสติตั้งหน้าตั้งตาขยันทำมาหากินนะคะ ถ้าใครได้มาเจิมครั้งแรกแล้วมีโอกาสมาครั้งที่สอง ท่านจะเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีให้เราสองข้างนะคะ แบบนี้นะคะคิตตี้จัง Channel ก็ได้ทั้งสองข้าง เขียนไม่เหมือนกันนะคะ จะดูลายมือของแต่ละคนค่ะ แต่รอบนี้คิตตี้จัง Channel ได้มาเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าจะมีเงินไหลเข้ามา มีโชคลาภแบบฟลุกๆ สิ่งที่คิดว่าไม่น่าได้ ก็ได้มาอย่างง่ายๆ เงินเริ่มไหลเข้ามาไม่ขาดมือ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นประกอบกับเราเนาะที่มีค่าใช้จ่าย ก็ได้มาจ่ายไปเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ดีกว่าไม่มีเงินเข้ากระเป๋า ดีกว่าไม่มีโชคลาภทางด้านใดเลยทำมาแล้วเจอมาแล้วให้มีสติเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มีกำลังใจในการต่อสู้ในการทำมาหากิน ในการทำงานแต่ละวันนะคะ ลองมาดูนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาทำที่วัดเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ครูบาวชิริวนะคะ ท่านเก่งเรื่องเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐี และก็เจิมโฉนดที่ดินสำหรับในการขาย หรือเจิมกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์ สามารถทำได้ค่ะ ลองมาดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไป ให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ